ลงมาอย่างนี้นะครับ สูตรดั้งเดิม อร่อยอร่อย นะครับมีเห็ดหอมมีหนังกรอบมีพริกไทยดำดั้งเดิมเลือกได้เลยนะครับ
แล้วก็หมูมาเลยใส่ด้วยกันเลยมันเหมือนกันไหมครับ นี่นะ ผมเป็นหกสิบใช่ไหมหกสิบลูก
นี่นะ ตัวลูกชิ้นนี้ก็คือลวกในน้ำที่มีส่วนผสมของ อ่าสมุนไพร นี่โอ้โหไม่ใช่ใหญ่แค่ลูกชิ้นนะไม้ก็ใหญ่ <laughs> นี่นะทั้งหมูยอทั้งลูกชิ้นนี่คือเป็นของทางร้านสูตรทางร้านเองหมดเลยใช่ไหมครับนี่นะ สวัสดีครับ puklak channel นะ puklak channel คลิปนี้นะครับผมอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับวันนี้ผมมางานอ่ามหา อ่างานเกษตรขอนแก่นนะครับนี่ผมมาพาทุกท่านมาดูนี่เดี๋ยวทีมงานมาดูนี่ก่อนเดี๋ยวเราจะเริ่ม เริ่มจากตรงนี้ก่อนนะสิ่งที่ผมชอบมากๆนี่ให้ดู โอ้โห มันใหญ่โตเลยขนาดนี้ นะ ใหญ่มากนะครับ นี่นะโอ้โหบิ๊กเบิ้มบิ๊กเบิ้มนะแล้วก็ทีเด็ดทีเด็ด ของทางร้านนี่เลยนะครับเป็นตัว เขาเรียกอะไรนะหมูยอ หมูยอนึ่งสมุนไพร นะ ไม่ธรรมดาบอกแล้วร้านนี้นะครับ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวมานี้แนะนำแนะนำอย่างนี้ก่อนตัวนี้ตัวนี้จะเป็นตัวของทางร้านนะ หมูยอจะเป็นตัวเห็ดหอมอันนี้เป็นเห็ดหอมอันนี้เป็นตัวหนังกรอบนะครับ อันนี้เป็นตัวดั้งเดิม นะแล้วก็อันนี้จะเป็นตัวพริกไทยดำนะครับเดี๋ยวสวัสดีแม่ก่อนแม่สวัสดีนะครับ แม่ขอถ่ายคลิปหน่อยนะครับ นะนู่นดูข้างหลังข้างหลังทุกคนดู เสียบไม่หยุดเลยนะครับแล้วก็ที่ท่านเห็นตรงนี้นะ ไอตัวเฉพาะหมูยอเนี่ยบอกเลยว่าที่เด็ดยังไง ที่ร้านทำเอง เป็นสูตรของทางร้านเองนะครับสนใจขายส่งมีติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูด้านหลังนะแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยนะครับ ท่านที่เข้ามารับชมแล้วเนี่ยนะครับยังไม่กดติดตามกด Subscribe รบกวนนิดนึงนะครับกดติดตามกด Subscribe ให้ puklak channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านหลังกันนะครับ นี่อันนี้อันนี้เป็นหมูยออะไรครับเนี่ย
พริกไทยดำดั้งเดิมค่ะ
เป็นพริกไทยดำดั้งเดิม
เป็นแบบห่อใบตองนะคะ
ครับไม่เป็นหมูหรือว่าเป็นอะไรอันนี้
หมูล้วนเลย
หมูล้วนเลยนะครับ นี่นะโอ้นี่แล้วเขาก็เอาไปต้มทางนู้นด้วยนะครับ
อีกรอบหนึ่งสุกมาแล้ว
นี่นะครับอันนี้สุกสุกอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเอามาเอามาอุ่นให้ร้อนอีกทีนึง นะครับ นี่ก็โดยการลวกก่อนนะครับแล้วก็นี่ให้ดูวิธีวิธีการ
หนังขวาพริกไทยดำหนังขวา อุ้ยลูกกระโดด ไม้ไม้หัก มันหักมันหัก น้ำจิ้มแยกราดคะ
นี่นะครับ อ๋อแล้วก็เอาไปทานกับตัวน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ
ใช่ค่ะเพราะคู่กับ
อ๋อต้องคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยนะครับ แม่อ่าสองอันนี้เหมือนกันไหม
ไม่เหมือนค่ะเป็นอ่าเป็น พริกไทยดำเป็นยอหนังค่ะยอหนังกับอ่า
อ๋ออันนี้อันนี้เป็นยอหนังใช่ไหม
ใช่ยอหนังกับเห็ดหอมค่ะ
ยอหนังเห็ดหอม
ตัวนี้เป็นยอหนังตัวนู้นเห็ดหอม
อ๋ออันนี้ยอหนังอันนู้นเห็ดหอมแล้วก็อันฝั่งนู้นเป็นพริกไทยดำ
ค่ะเป็นพริกไทยดำกับดั้งเดิม
นะครับ เป็นสูตรดั้งเดิมด้วยนะครับนี่นี่เขากำลังหั่นอยู่ตรงนี้
ใช่ค่ะ
นี่นะพอพอเสียบไม้เสร็จปุ๊บแล้วเขาก็จะเอาไปลงตรงนู้นนะครับ นี่นะ นี่นะครับอันนี้เขาจะ ของทางร้านเนี่ยเขาก็จะ หมายถึงว่าเสียบไปแล้วก็ลวกไปนะครับใช้เวลาลวกนานไหมพี่
ไม่นานจ้ะเพราะว่าเรามันสุกอยู่แล้ว
มันสุกอยู่แล้วแล้วก็คือเอาแค่อุ่นๆ
เรามาอุ่นอีกรอบ
แม่ครับหน้าร้านด้วย <laughs> นี่นะ ให้ดูให้ดู
อ่าเจ็ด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 สิบเอ็ด
<laughs>
แม่ค้าบอกฉันไม่มีเวลาคุยกับเธอนะ
นะตอนนี้แม่ค้าแม่ค้ายุ่งมาก
เอาน้ำจิ้ม แยกราดลูก ราดเลย
หมูยอร้อนๆไหมครับสูตรดั้งเดิม อร่อยอร่อย นะครับมีเห็ดหอมมีหนังกรอบมีพริกไทยดำดั้งเดิมเลือกได้เลยนะครับ
เออหนังกรอบนะ
เข้ามาเข้ามาหยิบเลือกได้เลยนะครับ
เขาไม่ มาดูว่าเออทำไมร้านนี้ไม่มีให้ชิมฟรีหรอ
ลูกค้าลูกค้าอะไรครับอันนี้
รอรอฟรีค่ะ
เอาเราฟรี
รอฟรี
เราฟรีเราไปก่อนนะ
อะไรลูกเลือกเลย
ไม่เราก็หั่นแบบว่าเหมือนร้านอื่นแบบมีฟรี
<laughs>
ร้านนี้คือขายดีไม่มีให้ชิมนะคะคืออร่อยอยู่แล้ว
นะครับ
โอท็อปห้าดาวค่ะรับประกัน
โอท็อปห้าดาวมาจากจังหวัดอะไรคะแม่
อุบลจ้า
จากอุบลนะครับ
อุบลราชธานีและ
นี่นะ
อืมเอาไหนลูก
อันนี้เอาไหนดีครับเลือกเลย
ไม้สามสิบลูกไม้ใหญ่ไม้เล็กสิบบาท
อันอันไหนสามสิบแม่
นี่เหรอสามสิบ
เนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะ
อุ้ยลูกเบลเลอเลยนะพี่ดูดิ
โอ้
ใหญ่มากค่ะ
ลูกลูกมันเริ่ม นี่
ทำเองโรงงานมาเองค่ะ
โรงงานมาเองนะครับ
ใช่
นี่นะ
อันนี้ไม้หนึ่งเหรอลูกเหรอ
แล้วก็ที่ไม้หนึ่ง
อันไหนอันไหน
ใส่ด้วยกันเลยมันเหมือนกันไหมครับ
ไม่เหมือนลูก อ่ะมันจะมีดั้งเดิมกับพริกไทยดำ
หนูอยากกินดั้งเดิม
ดั้งเดิมดั้งเดิม
ดั้งเดิมคืออันไหนแม่อันอันอันบน
ดั้งเดิมตัวนี้ค่ะใช่
นี่อันด้านบนนี่คือดั้งเดิมนะครับอันนี้จะเป็นพริกไทยดำ
อันนี้เอาไหมลูก ไม่เอาหนูไม่เอาแล้วเป็นดั้งเดิมสองเลยเนาะ
นี่นะเป็นดั้งเดิมนะครับ นี่นะแล้วก็ให้ดูน้ำจิ้มแม่นะอันนี้เป็นตัว
ราดน้ำจิ้มเลยไหมลูก มีลูกมีซีฟู้ดแซ่บเวอร์
มีมีเป็นมีซีฟู้ด
โอเค
แซ่บเวอร์ด้วย
แซ่บเวอร์ลูก
แยกมาแยกถุงได้ไหม
ได้ลูกได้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 โอเค
อันนี้เป็นซีฟู้ดแล้วมีมีมีกี่แบบแม่สองแบบ
ใช่ใช่ มีสองแบบค่ะจะเป็นของลูกชิ้นด้วย
อ๋อเป็นนี้เป็นตัวลูกชิ้นนะครับ
ใช่ใช่ อันนี้ของหนูราดน้ำจิ้มเลยนะลูก ใช่ จ่ายรวมกันใช่ไหมลูก แยกแยก
แยกจ่ายแยกจ่ายนะครับ
โอเค โอเคค่ะลูก อันนี้เป็นของซีฟู้
นี่นะนี่เป็นซีฟู้ดนะครับใส่ลงไป
ด
เรากำลังหาอันนี้ไม่ใช่หรออะไรนะเอ่อของแก้มน้ำชา
ใช่
ได้เลย
นี่เลย ฟินมาก
นี่เดี๋ยวหนูจะเอาวันนี้ไปน่ากินเนาะ
นี่อันนี้นะ
อันใหญ่แล้วก็พี่อันเนี้ยมันต้อง
ครับ
อันนี้แยกถุงกันใช่
กรึบกรึบแน่เลยเห็นไหม
อันนี้อันนี้จะออกเกลือบๆเพราะเป็น
ไหมลูก อันนี้แยกถุงนะ
เออเป็นแบบ
หนังกรอบ
texture แบบกรึบกรึบ
นี่แล้วที่ร้านเนี่ยเขาไม่ได้ลวกน้ำเปล่าธรรมดาทั่วไป
น้ำอะไรอ่ะ
ราดเลยนะลูกเนาะ
นี่มีใบอะไรนะแม่
ใบมะกรูดค่ะ
ใบมะกรูด
อ๋อกรูดเลยใช่ไหม
ใบมะกรูดใช่ตะไคร้ค่ะลูก
ใช่ นะ
ตะไคร้อะสำเนียงคล้ายๆบ้านฉันเลยอะเอาไว้เอาไว้ใส่น้ำ
ใบมะกรูดตะไคร้
สำเนียงชัดมากลูก
กระเตี๋ยวว่า
สำเนียงชัดมาก
สำเนียงชัดคล้ายๆบ้านฉันเลยใส่น้ำกระเตี๋ยว
เขารู้ได้ไงเป็นคนที่ไหน
เขารู้ได้ไงอะพี่อะว่าฉันเป็นเขมรนะ
นะ
ฉันไปโรงเรียนทุกวันนะ
เลือกได้เลยนะครับเลือกได้เลยนะครับ
ถูกอยากกินก็ซื้อเลย
นี่นะครับอันนี้ให้ดูที่ที่บอกว่าในตัวน้ำที่เขาลวกเนี่ยนะครับอันเนี้ย เขาจะมีใบมะกรูดมีตะไคร้ใช่ไหมแม่
ใช่
นะครับเพิ่มรสชาติ
เดี๋ยวลูกแป๊บนึงนะหาถุงแป๊บนึงลูก
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งหน้าร้านนะครับ อย่าอย่าใจร้อนกับแม่ค้านะ นี่นะครับ นี่อันนี้ลูกค้าเลือกไว้เหรอแม่
ใช่ค่ะเลือกสองไม้ค่ะ
<laughs> นี่ส่งไม้นี้ส่งอันนั้นไม่อันนั้นไม่ใช่นะหยอกหยอก
ใช่ อันนี้ราดน้ำจิ้มเลยนะลูก
ร้านเลยนะครับเป็นซีฟู้ดนะครับ
ใช่ลูกน้ำจิ้มคู่กัน
ร้านเลยฉันไม่รู้จักแต่ราชบุรี
ก็ลั่นเลย
มีร้านเลยด้วยเหรอ
หกไง
อ๋อร้านเลยอ๋อโห
นั่นเลย
นี่นะ
เอาลูกอ่ะขอบคุณนะคะ
อันนี้ ตัวทั้งทั้งหมดเนี่ยนะครับอันนี้ก็คือที่ร้านเนี่ยของคุณแม่ก็ทำเองหมดเลย นะครับ
อะไรนะแม่อร่อยเหรอลูก อร่อย อร่อย
อร่อยอร่อยที่สุดเลยใช่ไหม
อร่อย
อร่อยที่สุดในสามโลกลูก
นะครับมีมีอะไรโรคอะไรบ้าง
เบาหวานความดันมะเร็งค่ะ
มันจะมาพร้อมกัน ไม่ใช่ค่ะลูกขา
<laughs> ไม่ใช่อร่อยจริง
อ๋อเหรอ
ครับวางเลยครับแม่
โอ
นี่นะ
้มากันเรื่อยๆเลย
เลือกได้เลยนะครับเข้ามาเลยนะจ๊ะ
ช้อปปิ้งไม่น่ามันเนาะ
ไทยสอง ไทยสองหนังหนึ่งนะคะ ราดน้ำจิ้มเลยเนาะ
นี่ราดน้ำจิ้มเลยนะครับ นี่นะ
หกสิบลูก
อันนี้แม่ขายไม้เท่าไหร่นะ
มาได้ยี่สิบค่ะ
ไม้ละยี่สิบบาทนะครับ
มาละยี่สิบโปรโมชั่น วันนี้มีโปรโมชั่นนะ
ครับ
มาละยี่สิบห้าไม้ร้อย
ไม้ละยี่
แล้วถ้าสมมติว่าซื้อสองร้อยได้สิบไม้ด้วยแถมน้ำจิ้ม
นี่ ลดไปกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับราคานี้
ใช่มันเป็นโปรโมชั่นราคาพิเศษ
นี่นะ ห้าไม้ร้อยนะครับสิบไม้สองร้อยใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะ
<laughs>
อันนี้ราดน้ำจิ้มเลยไหมลูก
ราดเลยไหมครับราดเลยนะครับ นี่นะ
ชุ่มชุ่ม
ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำนะเอาแบบชุ่มๆกันไปเลยนะครับ
ขอบคุณนะคะ
อะไรดีครับเลือกได้เลยนะครับ
เอาไหนลูก พริกไทยดำตัวนี้ลูก
ดั้งเดิมอันนั้นดั้งเดิมนะครับพริกไทยดำชุดคืออันนี้
ตัวนั้นไม่ดั้งเดิม เลือกเลยค่ะถุงละร้อยค่ะที่กากหมู
นี่นะอันนี้ด้านหลังก็ เสียบไม่หยุดเลยครับ
อ่า ค่ะขอบคุณค่ะลูก
อันนี้กำลังทำเป็นตัวเห็ดหอมนะครับ
มาถึงไม่ชิม
นี่นะแล้วก็เอามาจุ่มตัวนี้นะครับนี่ลงมาอย่างนี้นะครับ
ให้เขาลวกก่อน
จะใช้เวลาในการในการลวกตรงนี้ อ่าไม่นานแป๊บเดียวนะครับแล้วก็เอาขึ้นหน้าร้านได้เลยนะครับ
ใช่ก็คือจับแล้วก็ถูกทอดเลยแล้วทำน้ำตกใหม่
นี่นะครับ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวคุณแม่จะเตรียมตัวของ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ค่ะ
นี่นะจัมโบ้จัมโบ้
เจ้าของรถหมายเลขทะเบียนผอผึ้งนอหนูแปดหนึ่งหกสี่ขอนแก่น อีกครั้งนะคะ เจ้าของรถหมายเลขทะเบียน้
นี่โอ
ผอผึ้งนอหนูแปด
ไม่ใช่ใหญ่แค่ลูกชิ้นนะ ไม้ก็ใหญ่
ขอนแก่น
<laughs> นี่นะ
โปรดมาเคลื่อนย้ายรถของท่านด่วนด่วนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทั้งหมูยอทั้งลูกชิ้นนี่คือเป็นของทางร้านสูตรทางร้านเองหมดเลยใช่ไหมครับนี่นะ ลูกใหญ่ขนาดนี้แม่ใช้เครื่องหรือว่าใช้อะไรครับเนี่ย
ใช้เครื่องจ้ะ
ใช้เครื่องปั้นออกมาใช่ไหม โหใหญ่มากนะครับนี่นะ
นี่แบบถุงจะคุ้มกว่าใช่ไหมแม่ อ่าแล้วแต่ลูกชอบนะลูก ว่าบางทีลูกค้าก็อยากแบบว่าทานเลยก็จะประมาณ
นี่อันนี้คือเป็นตัวสินค้า โอท็อป ด้วยนะครับ เอ้ของแม่มีขายส่งไหมครับ
มี
มีมีด้วยใช่ไหมขายส่งนะครับเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ให้นะถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับจะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวลูกชิ้นก็ดีหรือว่าจะเป็นเรื่องของตัวหมูยอเหล่านี้ก็ดีนะครับก็ติดต่อทางร้านได้เลยนะครับ นี่นะ
นี่ด้วยนะคะติดเลยนะคะ
อ๋อตัวลูกชิ้นนี่แม่ลวกอันนู้นเหมือนกันใช่ไหม นี่นะ นี่ให้ดูนะแบบโอ้ลูกใหญ่มาก นะ เต็มมือเต็มมือ นี่นะครับ
ตรงนั้นมันจะมีที่นั่งต่อ เออถ้ามีที่นั่งอยู่แล้วก็นั่งรอ ตรงนี้ก็ดอกไม้แล้วอันไหนบ้างลูก
นี่นะครับ ด้านหลังทำไม่หยุดด้านหน้าก็หยิบไม่หยุดเลยเหมือนกัน
น้ำจิ้มได้เลยไหมลูก
ร้านเลยไหมครับ แยกแยกนะครับ
ค่ะลูกขอบคุณค่ะ อืมนี่ก็ได้ กรอกไว้ก็หมดค่ะน้ำจิ้ม
อ๋อหมดไปแล้วใช่ไหมแม่
ใช่ผลิตไม่ทันลูก
ผลิตไม่ทันนะครับ
กรอกไม่ทันค่ะ
<laughs> กรอกแม่บอกยังไม่มีเวลากรอกใส่ถุงเลย
ค่ะ
ลูกค้าต้องใจเย็นนิดนึงนะครับ
ชั่วโมงนี้รอแป๊บหนึ่ง
ชั่วโมงนี้ต้องรออย่างเดียวนะครับ นี่นะ ตัวลูกชิ้นนี้ก็คือลวกในน้ำที่มีส่วนผสมของ อ่าสมุนไพรนะครับใบมะกรูดตะไคร้และ และสมุนไพรนานาพันธุ์แต่ไม่บอกนะครับเป็นสูตรของทางร้าน <laughs>
อะไรลูกเติมก่อนนะจ๊ะสอบถามได้นะจ๊ะ อะไรลูก อะไรนะลูก
อันนี้เป็นตัวอะไรแม่
เอ่อพริกไทยดำดั้งเดิม
เป็นพริกไทยดำดั้งเดิมนะครับ
ใช่ค่ะสูตรห่อใบตองนะคะ
อ๋อตัวนี้คือจริงๆห่อใบตองใช่ไหมแม่แล้วก็
ค่ะ
แต่ก่อนมานี่แม่แกะไปแล้วนี่ใช่ไหม
แกะแล้วจ้า
นะครับเพราะไม่เพราะถ้าเกิดมานั่งแกะที่นี่ไม่ทันแน่นอน
ไม่ทันค่ะ
ค่ะสักครู่นะคะ ลูกสาวมาน้ำจิ้มเลยไหมลูก อันนี้สามสิบลูก
นี่นะ
มีน้ำจิ้มลูกชิ้น
อันนี้เป็น ลูกชิ้นนะครับ
อ่าลูกชิ้นจัมโบ้
ลูกชิ้นจัมโบ้ โอ้โหใหญ่ใหญ่
ค่ะลูก
<laughs> นะ
ลูกชิ้นใหญ่
ใหญ่มากนี่ให้ดูเนี่ย
ค่ะลูกขอบคุณค่ะ
อืม
ขอบคุณนะคะอะไรลูก
คือตอนนี้ทำไม่ทันไม่มีเวลาที่จะกรอกตัวน้ำจิ้มเลยนะครับ นี่นะครับอันนี้เสียบกันไม่หยุดจริงๆนี่นะ อันนี้ของแม่ก็อยู่ที่นี่ตั้งแต่ จนเลิกงานเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ถึงอ่างานมีตั้งแต่วันที่อะไรนะยี่สิบเจ็ด
วันนี้ค่ะจนถึงวันที่ห้า
วันนี้นะครับ จนถึงวันที่ห้ากุมภานะครับ นี่นะเป็นสูตรของทางร้านทำเองถ้าใครสนใจเขามีขายส่งนะครับก็ติดต่อพูดคุยกับทางร้านได้เลยนะครับ
เก้าร้อยหกสิบค่ะ ขอบคุณนะคะ
นี่นะแบบร้อนๆกันเลยนะครับ
ไม้หนึ่งนะคะ ได้น้ำจิ้มไหมคะ ค่ะขอบคุณนะคะ
นี่นะหมูยอไหมครับ เข้ามาเลือกกันได้เลยนะครับนี่นะ เออลืมถามแม่เลยแม่ถ้าเป็นแพ็คอย่างนี้แม่ขายเท่าไหร่
แพ็คร้อยยี่สิบค่ะ
แพ็คละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับนี่นะ
ใช่ค่ะ แพ็คร้อยยี่สิบ
อันนี้คือร้อยยี่สิบบาท
ใช่ค่ะนี่ค่ะ
นี่นะครับ ทุกรสเลยใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะ
นะครับนี่นะ
เท่ากัน
ร้อยยี่สิบบาทนะครับ แต่ถ้าเกิดใครสนใจจะเป็นราคาส่งก็ติดต่อมาคุยกับแม่เองก็จะเป็นอีกอีกเรทราคาหนึ่งนะครับ
ค่ะก็ ใช่ใช่ค่ะ รับอะไรดีคะเลือกดูก่อนได้นะคะ
นี่ เลือกเลือกได้เลยนะครับ นี่นะเข้ามาชิมก่อนก็ได้ครับไม้ละยี่สิบบาท
ขอบคุณค่ะ รับอะไรดีคะเลือกดูก่อนได้นะคะ
นะ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้puklak channel ด้วยนะครับเราก็จะไปหาของกินของอร่อยนะครับทั่วทุกสารทิศเลยนะครับมาให้ท่านได้ตามมาชมมาชิมกันเป็นประจำเลยนะครับคลิปนี้คุณแม่ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
แม่ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ รับอะไรดีคะเลือกดูก่อนได้